ประเทศไทยเป็นประเทศสันถวไมตรีของสาธารณรัฐเกาหลี ที่มีสัมพันธภาพใกล้ชิดกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวได้พัฒนาต่อเนื่องไปสู่การค้าและการลงทุนในด้านต่างๆ รวมไปถึงการค้าและการลงทุนในกลุ่มความสัมพันธ์แบบหลายฝ่าย อาทิ อาเซียน อาเซม เอเปค ปัจจุบันเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย หลายประเทศทั่วโลกจึงมีแผนผลักดันนโยบายต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ผ่านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมไปถึงการพัฒนาความสามารถของประชาชนในประเทศด้วย คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงจัดการประชุมวิชาการระดับชาติเกาหลีศึกษาครั้งที่ สิบ ร่วมกับสถาบันเครือข่ายได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูง สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ศูนย์เกาหลีศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันเครือข่าย โดยมีพัฒนาการในการดำเนินการกว่า สิบ ปี ดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง สัมมนาเกาหลีศึกษาครั้งที่หนึ่งจัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ครั้งที่สอง การประชุมวิชาการเกาหลีศึกษา หัวข้อ เบิกฟ้าเกาหลี สังคม วัฒนธรรม ภาษา การสอน จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ครั้งที่สาม การประชุมวิชาการระดับชาติเกาหลีศึกษาครั้งที่สาม หัวข้อ แสงแห่งพลวัตเกาหลี จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร กรุงเทพ ครั้งที่สี่ การประชุมนานาชาติร่วมเกาหลีศึกษาไทยศึกษาครั้งที่หนึ่ง หัวข้อ ข้ามขอบฟ้าและพรมแดนแห่งความรู้ จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครั้งที่ห้า The Second Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies The Dialogue Beyond Peninsula Korean Thai Studies in ASEAN Plus Two Context จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ครั้งที่ หก The Third Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Korean Studies Thai Studies in Multicultural Contexts จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ครั้งที่ เจ็ด The Fourth Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Korean Studies and Thai Studies in ASEAN จัดโดยคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครั้งที่ แปด The Fifth Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Korean Studies and Thai Studies in ASEAN จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครั้งที่ เก้า The Sixth Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Thai Korean Cultural Pluralism in Digital Society Context จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ครั้งที่ สิบ The Seventh Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Korean Studies and Thai Studies in ASEAN จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครั้งที่ สิบเอ็ด The Eighth Joint International Conference on Korean Studies and Thai Studies Korean Thai Disruptive Technology Today After Pandemic จัดโดยศูนย์เกาหลีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ครั้งที่ สิบสอง การประชุมวิชาการระดับชาติเกาหลีศึกษาครั้งที่ เก้า กระบวนทัศน์ใหม่เพื่อความยั่งยืนของเกาหลีศึกษาในประเทศไทย New Paradigms for Sustainable Korean Studies in Thailand จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และครั้งที่ สิบสาม การประชุมวิชาการระดับชาติเกาหลีศึกษาครั้งที่ สิบ เศรษฐกิจสร้างสรรค์กับเกาหลีศึกษา Creative Economy and Korean Studies จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Kasetsart ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ภายใต้ความร่วมมืออย่างแข็งขันระหว่างสถาบันเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการ เกี่ยวกับภาษาเกาหลีและเกาหลีศึกษามาอย่างต่อเนื่อง จะยังประโยชน์ในการบูรณาการและต่อยอดองค์ความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ ในแวดวงเกาหลีศึกษาให้เติบโตอย่างมั่นคงและเข้มแข็งต่อไป